นะครับ807นะครับถือว่ามา3ตัวตรงๆเลยนะครับเลขท้าย รางวัลที่1นะครับแล้วก็ในงวดข้ามงวดนะครับคุณผู้ชมก็ไปเข้า29ด้วยนะครับ2992นะครับก็ถือว่ามาทั้ง งวดปัจจุบันนะครับมา3ตัวนะครับแล้วก็งวดล่วงหน้ามา2ตัว2992นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณผู้ชมที่ได้ตามแนวทางในช่วงโค้งสุดท้ายเลยนะครับคุณผู้ชมแปลเลขปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับช่วงโค้งสุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในงวดนี้เราไปตามกันต่อนะครับสำหรับเลขปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับห้ามพลาดนะครับงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับและนี่ก็คือ ปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับในเดือน7นะครับหรือเดือนกรกฎาคมนะครับ สลากประกาศผลวันที่1กรกฎาคมนะครับก็จะตรงกับวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวเลขในตารางนะครับงวดนี้นะครับ ที่แปลล่วงหน้ามาเข้า29นะครับ ในงวดนี้นะครับล่าสุดมาถึงงวดปัจจุบันแล้วนะครับจะแกะได้ตัวเลขอะไรนะครับไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับพอภาพโฟกัสชัดเจนนะครับคุณผู้ชมเรามาแกะตัวเลขทางด้านซ้ายมือนะครับชุดแรก ที่มองเห็นนะครับน่าจะเป็นหมายเลข7นะครับ เป็น7นะครับถัดมาก็จะเป็นหมายเลข2นะครับเป็น2นะครับ แล้วก็เป็นหมายเลข9นะครับตัวที่3นะครับที่อาจจะเห็นชัดเลยนะครับ7 2 9นะครับนี่นะครับเห็น7 2 9นะครับ แล้วก็ ถ้าเรามองให้ลึกไปนะครับผู้ชม ตรงจุดนี้อาจจะเป็นเหมือน หมายเลข3ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยระหว่าง7กับ2เนี่ยถ้ามอง อาจจะมองในมุมกว้างนะครับผู้ชมอาจจะเห็นเป็นเหมือนเลข3นะครับ เนี่ยอาจจะเป็นเหมือน3 4นะครับเหมือน3 4 9นะครับ นี่ครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองมาจัดชุดตัวเลขนะครับสำหรับการแปลตัวเลขในงวดปัจจุบันนะครับ ครับเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขชุด3ตัวชุดแรกนะครับก็จะได้แก่หมายเลข7 2 9นะครับ7 2 9นะครับแล้วก็ชุดที่2นะครับที่มองเห็นก็จะเป็นหมายเลข3 4 9นะครับ3 4 9นะครับ ซึ่ง29ก็ ออกไปแล้วด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็ลองดูนะครับเผื่อว่า จะมีโอกาสนะครับ ขึ้นไปเลขท้ายรางวัลที่1ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับ29นะครับ แล้วก็ชุดตัวเลข2ตัวนะครับคุณผู้ชมก็จะจับคู่ได้นะครับก็จะมี32นะครับที่มองเห็นนะครับ3 4 นะครับ32 34นะครับแล้วก็39นะครับเป็นชุดสุดท้ายนะครับนี่ก็คือตัวเลขนะครับที่ มองออกมาได้นะครับแกะได้ชุดตัวเลขนะครับทั้งชุด3ตัวแล้วก็ชุด2ตัวนะครับคุณผู้ชมอาจจะมีมุมมองนะครับการดูตัวเลขเป็นแบบไหนนะครับหรือว่าอาจจะชอบตัวเลข คู่ไหนนะครับก็อย่าลืมลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ครับและเดี๋ยวเราไปดู การแปลปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับข้ามงวด นะครับในงวดของวันที่16กรกฎาคมนะครับซึ่งอาจจะย้อนมาออกในงวดวันที่1กรกฎาคมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับที่งวดของวันที่16นะครับเราไปแปลของงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับก็ถือว่า29นะครับมาให้โชคด้วยนะครับ2992นะครับแต่ว่าในงวดปัจจุบันนะครับ16มิถุนายนนะครับที่เราแปลงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ807มาตรงๆเลยนะครับ3ตัวเต็มๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับที่ได้ตามแนวทางในช่วงโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปแปลข้ามงวดกันเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่ ปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับงวดของ วันที่16กรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นการแปลข้ามงวดนะครับซึ่งอาจจะมาออกในงวดของวันที่1กรกฎาคมนะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะได้เคยได้โชคทั้งข้ามงวดแล้วก็งวดปัจจุบันนะครับลองมาดูข้ามงวดนะครับ หมายเลขแรกที่เห็นนะครับเป็นหมายเลข2นะครับเป็นหมายเลข2นะครับ ขีดโค้งลากลงแล้วก็ขวางไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นหมายเลข4นะครับเห็นเป็นหมายเลข4นะครับ นี่นะครับขีดขวางลากลงนะครับ ขวางไปแล้วก็ลากลงนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลข5นะครับที่เห็นนะครับเป็น5นะครับ นี่นะครับขีดลากลงมาแล้วก็โค้งนะครับ แต่ว่าตรงเลข5นะครับคุณผู้ชมอาจจะมีตัวเลขที่ทับซ้อนกันอยู่นะครับ เนี่ยอาจจะเป็น5 5 8นะครับอาจจะมองเป็น58หรือ50นะครับอาจจะมองได้2มุมนะครับตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ5850นะครับนี่ก็คือการ ที่แกะได้ของปฏิทินข้ามงวดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาจัดชุดตัวเลขนะครับที่ได้จากการ แกะตัวเลขในปฏิทินหลวงปู่สวง นะครับการดูข้ามงวดนะครับ สำหรับชุดตัวเลข3ตัวนะครับคุณผู้ชมเห็นชัดๆเลยนะครับเห็นเป็นหมายเลข2 4 5นะครับ2 4 5นะครับซึ่งเรียงตัวต่อกันมา3ตัวเลยนะครับเนี่ยจากตัวแรกหมายเลข2หมายเลข4หมายเลข5นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็ต่อลงมาจากหมายเลข2ก็คือเลข4นะครับคือ4 5 8นะครับเป็น4เป็น5เป็น8นะครับชุดตัวเลข3ตัวนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ชุดตัวเลข2ตัวนะครับที่ยังพอจับคู่ได้นะครับ ก็จะได้แก่หมายเลข24นะครับคุณผู้ชมซึ่งอยู่คู่แรกเลยนะครับนี่นะครับ24นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ชุดตัวเลข2ตัว50นะครับที่ระวังครับเลข8เนี่ยอาจจะเป็น8เป็น0นะครับ นี่ครับก็จะได้24กับ50นะครับนี่ก็คือการ แกะนะครับตัวเลขในปฏิทินหลวงปู่สวงข้ามงวดนะครับ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมทั้งงวดปัจจุบันนะครับ แล้วก็ข้ามงวดนะครับงวดปัจจุบัน 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ